ตอนนี้เราอยู่ที่ MUJI Foodcourt ที่เกียวโตค่ะ ตัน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  โอ้โอ้เราอยากกินไก่เรา เรารักไก่อะเราเป็นคนชอบไก่ สวัสดีค่ะ อุ๊บมองเห็น เย้ วันนี้เรามาอยู่ที่สถานี Yamashina ในเกียวโต เพราะว่าเรากำลังจะไปเที่ยว เอ้ย เรากำลังจะไปเที่ยวมูจินะคะ เพราะว่าที่เกียวโตเขามีมูจิ ที่ใหญ่มากๆ พี่คิงคองบอกมี food court ด้วย เดี๋ยวเราจะ ไปจากสถานีนะคะ แค่นั่งรถไฟจากเกียวโต station มาแค่หนึ่งสถานีเอง เป็นยังไงบ้างไปดูกันเลย อากาศดีมากเลยจะให้ดูนะคะ ว้าว วันนี้อากาศดีมากเลย จะถึงมูจิไหม <laughs> ชู ไปเลย โอ้ ดูบรรยากาศดี อากาศดีดี คิดถึงบ้านเมืองญี่ปุ่นกันไหม ที่เกียวโตอ๋อ ทางทางออกอะไรอะ exit นั่นนี่ ชิง นี่เพิ่งเคยมาสถานีนี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะ เรา ถึงแล้ว อืม ว้าว โอ้ยน่ากินมากเลยดูดิ เว้ย ขนมปัง ขนมปัง มันซุปเปอร์นะ ว้าว โอ้ Take free. おいしそう。ว้าว ตัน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 ว้าวโซนซูชิก็มี ตัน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  กินอะไรดี ของกินเต็มเลย เราอยากดูชา โอ้ อืม โอ้ย คาเฟ่ลาเต้ มันมีไอติมมูจิเพิ่งออกใหม่ด้วยอ่ะ ตัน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  โอ้ โอ้เราอยากกินไก่เรา เรารักไก่อะเราเป็นคนชอบไก่ โอ้ ทำยังไงกับชีวิตดีこれめっちゃ美味しそうเดินเดินนะ อันนี้อะไรอุด้งอุด้งก็อยากกินไว้เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ อืมอันนั้นเป็นซุป เอาซุปสต๊อกเกียวโตหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะแต่นั้นเป็นของหวานเหรอ เดี๋ยวขอดูฝั่งนี้นิดนึงนะ อ่านี่ไง ของทั้งหมด เราอยากกินไก่อะอ๋อไก่ร้านนี้เรารู้จัก เราอยากกินไก่จังเลย เอาอันไหนดี อันนี้ดูดีเนาะ Garlic steak chicken อืมอันนี้อะไรนี่ มูจิพาสปอร์ตเหรอใช้อ๋อเรามีเรามีอันนี้นี่หว่า อ๋อ
何食べる？
アプリアプリあるようちに。
何食べる？
うん、ちょっとこれ美味しそうね。
これだね。
あ、 garlic garlic garlic。
ガーリッ
え、今買うん？
ク。食べるよ。
え、ちょっと walking したい。
今、今はテーブルには。
人が、ああ、เราไปกินก่อนนะ เพราะว่าให้ให้มาโชว์ สั่งละえ、嘘。あ、 onion だよ。 Garlic 欲しい。うん。
大盛り。
あー、no. Normal.
เราสั่งไก่ อืม ดริง นี่เป็นโอเบนโตะก็น่าทานมากเลยนะคะ อันนี้น่ารักก็จิ๋วๆเราสั่งไก่แล้วนะ เรารอไก่ก่อน น้ำ เลจิเดซังจูเปอร์เซ็นต์ off ลดสามสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็ลดสามสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> เราซื้อน้ำเดี๋ยวรอพี่คิงคองก่อน เราค่อยมาซื้อน้ำนะ เราสั่งไก่ ร้านไก่ของเรา เราไปจองโต๊ะกันนะ ได้โต๊ะแล้ว โอ้ตรงนี้ใกล้ถังขยะเราไม่อยากนั่งอ้ายเจอตัวนั่งดีกว่า ยาป้า โอ้ยมุมดีมากเลย โอ้ยตายไว้กรีด ญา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  เฮ้ยได้มาแล้วเฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะคิงคอง อุ้ยสุเก ซูมซูมได้กลิ่นไหมน่ากินมากเลย อันนี้ของพี่คิงคองนะคะ เป็นเซตคาราเกะนะ ดูดีไก่แบบเปิบมาก <laughs> เป็นไตโกะนะคะ นี่ของเจี๊ยบจะเป็น garlic steak chicken นะคะ ดูดีมากเลย วู้ กินกันนะ ก็กินหมดแล้วนะคะ แล้วก็ เททิ้งตรงนี้นะ มีน้ำฟรี เอาถาดไปคืนที่ร้านที่เราเอาของมานะคะ ตอนนี้เราขึ้นมาข้างบนนะคะ เมื่อกี้เราอยู่ชั้น B
無印。
เอ่อใช่ ตอนนี้เราอยู่ B เมื่อตอนนี้เราอยู่ชั้น บี หนึ่ง ตอนนี้เราขึ้นมาชั้นที่หนึ่งแล้วนะ นี่ <coughs> ไปดูเลย
無印。
มีคาเฟ่ด้วยอ่ะ เดินดีจัง ย่า เบค โอ้นี้เป็นในส่วนของโซนขนมนะคะ เฮ้ย ดูดีมากเลยอะ เราชอบอะ อืม ว้าว โอ้ มีที่ให้นั่งนะคะ โซนให้นั่ง แล้วก็ โอ้ข้างบนก็ยังมีร้านข้าวอยู่นะ อืม อันนี้ <coughs> เออ อันนี้เก๋เว้ย ไหนดูเมนูหน่อย อืม อืม ชีสเค้กอ๋ออันนี้ก็มีที่ให้นั่งอ่ะแล้วที่ใต้ดินคืออะไรนี่เมื่อกี้ <laughs> อันนี้ก็เป็นคาเฟ่กุโกะมูจิโนะ レストランだねแต่ว่าด้านล่างจะเป็น food court นะคะ อันนี้ด้านในก็เป็นมูจิปกตินะ มีขายหนังสือนู่นนี่นั่นเนาะ แต่ขอเดินวนไปตรงเมื่อกี้อีกรอบหนึ่งนะคะ อืม อืม อุ้ยหลอด เราชอบหลอดแบบนี้หลอดมูจิ <coughs> นี่ก็เหมือนมูจิปกตินะคะ แต่ว่าของเยอะนี่เราชอบตรงนี้มากเลยค่ะ ตรงเบคอะ ดูดีเนาะ จึงจึง อ่ะกินอิ่มแล้วเดี๋ยวลองกลับเข้ามาดูอีกรอบหนึ่งไหม ในส่วนของโซน food court นะคะ เย้ ลาบ ลาบอร่อยเหรอ
まあ、
เออ
ガパオもあるよ。
えー、すごいね。あ、 <coughs> อืม
ผัดขี้เมา
ผัดขี้เมา
ไก่
โอ้ มีหลายอย่างเลย Handmade ต้มยำกุ้ง
ไปแล้ว
ですけど I hate it. แล้วที่นี่มีสามชั้นนะคะ แต่ว่าในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ตอนนี้ปิดเนาะ ตึงตึง ตึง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  โอ้ <laughs> น่ารักดี เย้ถ้ายังไงไปแล้วค่ะ อันนี้ถ้าเกิดว่าใครได้แวะมาที่เกียวโต แวะมาแถวๆนี้ก็แวะมาที่มาทานข้าวมาเดินดูที่มูจิสาขานี้กันดูนะคะ ของกินเพียบ คาเฟ่ ของคาวของหวานมีหมดเลยเนาะ เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตด้วย ยังไงฝากกดไลค์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย